สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกห้า ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลวันนี้เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันอีกเช่นเคยนะครับ เพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลรับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทไปเลยแจกไม่อั้น ทายผลคู่ทัดเมียนกับ โบตันว่าทีมไหนชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ปิดทายผลกิจกรรมก่อนบอลเตะสามสิบนาทีเพียงทายผลบอลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับที่เด็ดเมื่อคืนก็บวกกันไปนะครับ เทเนริเฟ่บุกไปเอาชนะมาลาก้าสามต่อหนึ่งก็บวกกันไปสี่วันติดเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดคืนนี้เราไปที่ศึกฟุตบอล อี เอส เอส คู่ระหว่างทัดเมียนพบกับโบตันเตะเวลาตีหนึ่งของคืนนี้ ทัดเมียน ถ้า ถิ่นไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เจ็บหรือติดโทษแบนมาจากเกมชนะ ฟุต ฟาสหนึ่งต่อศูนย์จึงไม่มีความจำเป็นต้องปรับทัพโดยเกมนี้คาดว่า จะวางระบบเดิม สี่ สี่ สอง พร้อมกับเลือกส่ง เคน เฮมมิง ลง ลงล่าตาคล้ายกับ เอเลียนเนวี โดยมีจอห์น วอร์ด บัญชาการตรงกลาง โบตันไร้ปัญหาตัวเจ็บหรือตัวแบนเช่นเดียวกัน ก็คงยึดผู้เล่นชุดเดิมจากชุดเวลาสี่แมตช์ รวดลงสนามตามแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นำโดยจอห์น โทมัส ยืนกลาง บุกอยู่ ข้างหลังคู่หัว หอกอินดอนและ อิเลคากูก้า เลือกเชียร์โบตัน ก่อนจาก ก่อนจากกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ ยูฟ่าไลฟ์ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ หนึ่งเดียวในการลงทุนที่ดีที่สุดในตอนนี้มีครบจบในเว็บเดียวและมีโปรโมชั่นอีกมากมายให้เลือก วันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชมแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เฮียด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปในวันต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ